เป็นลูกจ้างชั่วคราวก่อน ผลิตเป็นคนผลิตผู้ถ่ายทางอากาศให้ท่าน คือเป็นโครงงานพระราชประสงค์เป็นงานที่ยากมาก <laughs> อันนี้ต้องทำอย่างหนักเลยนะอย่างหนักแล้วก็อย่างดีด้วย อย่างดีให้ตอบแทนท่านนะครับ ก็ค่อยๆปลูกฝัง หลานเข้าไปเรื่อยๆก็เป็นตอบแทนกับเราผู้มีพระคุณที่สำคัญมาก
ไม่ว่าเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ เราต้องมีความกตัญญู
ในหลวงนี่นั่นเป็นแบบว่าเป็นตัวอย่างแก่ประเทศชาติสมควรที่จะ ดูไว้ ส่วนกตัญญูแต่ท่านไว้นะฮะ